ค่ะส่วนใหญ่ก็จะมาด้วยอาการหวัดมาก่อนนะคะ วิธีสังเกตง่ายๆ คือมีน้ำมูกไหล ถ้าเริ่มเป็นหวัด 2-3 วันไม่ดีขึ้น แล้วจากน้ำมูกสีขาวใสเป็นสีเขียวหรือเหลือง เริ่มมีกลิ่นเหม็น เริ่มปวดโหนกแก้ม ปวดกระบอกตา หรืออาจจะมีไข้ต่ำๆ อันนี้ให้เริ่มสงสัยว่ามีภาวะไซนัสอักเสบ ค่ะก็มีสาเหตุหลายสาเหตุ คนไข้ที่เป็นภูมิแพ้ก็มีภาวะบวมและอุดตันทำให้เกิดภาวะติดเชื้อตามมา หรือว่าคนไข้มีภาวะแทรกซ้อนอย่างอื่น อย่างเช่นมีเนื้องอกในโพรงจมูก อย่างเช่นเรื่องหูดหรือว่าเนื้องอกมะเร็งนะคะ พวกนี้ทำให้เกิดภาวะไซนัสอักเสบได้ แต่ภาวะที่พบบ่อยที่สุดก็คือภาวะติดเชื้อหวัดนั่นเอง ติดเชื้อหวัดก็มีทั้งเชื้อไวรัสและเชื้อแบคทีเรีย ค่ะเราจะแบ่งง่ายๆเป็น2ประเภทก็คือการรักษาด้วยยาและการรักษาด้วยการผ่าตัด ส่วนใหญ่ 90% ก็เป็นการรักษาด้วยยานะคะ ระยะเวลาก็ขึ้นอยู่กับเชื้อแล้วก็อาการรุนแรงของตัวโรค ส่วนใหญ่เฉลี่ยก็ประมาณ 2-3 สัปดาห์ โดยใช้ยาปฏิชีวนะในการรักษา ถ้าไม่ดีขึ้นขั้นตอนต่อไปก็อาจจะพิจารณาเป็นการผ่าตัด การผ่าตัดก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งโรครอยโรคที่เป็นความรุนแรงที่เป็น ส่วนใหญ่แล้วภาวะไซนัสอักเสบมักจะเป็นภาวะไซนัสอักเสบเฉียบพลัน ซึ่งอย่างที่บอก 90% สามารถรักษาด้วยยานะคะ เมื่อเกิดภาวะไซนัสอักเสบเรื้อรัง อันนั้นเป็นข้อบ่งชี้1ในการผ่าตัด ข้อบ่งชี้ที่2ก็คือมีภาวะแทรกซ้อน อย่างเช่น มีเนื้องอกอยู่ในโพรงจมูก โครงสร้างภายในโพรงจมูกผิดปกติ การผ่าตัดจริงๆมี2วิธีใหญ่ๆ คือการส่องกล้องหรือการเปิดจากภายนอกเข้าไป เจอในคนที่เป็นเยอะจริงๆ ส่วนใหญ่จะเป็นการส่องกล้องเป็นหลักนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เรามีอุปกรณ์ส่องกล้องที่สามารถเข้าไปได้ทุกไซนัสแล้วก็ผ่าตัดได้หมดดี เกือบทุกเคสแล้วค่ะในปัจจุบันนี้ เพราะว่าอุปกรณ์ที่ออกแบบมาสามารถผ่าตั้งแต่เนื้องอกไซนัสอักเสบ หรือว่าติ่งเนื้อเล็กๆยันติ่งเนื้อใหญ่ได้หมดเลยนะคะ ยกเว้นกรณีที่มันอยู่ลึกจริงๆ อันนั้นอาจจะต้องผ่าตัดแบบเปิด จริงๆแล้วหลักๆคือเตรียมตัวเพื่อดมยาสลบนะคะก็มีการงดน้ำงดอาหารเช็คระบบเลือดระบบหัวใจระบบปอดเช็คปัสสาวะถ้าร่างกายทุกอย่างพร้อมผ่าตัดได้เราอาจจะต้องมีการปรึกษาหมออายุรกรรมโรคหัวใจก่อน ช่วงแรกๆคงต้องงดการออกกำลังกายงดการยกของหนักที่ออกแรงเยอะๆเพราะมีความเสี่ยงที่จะทำให้เลือดกำเดาไหลได้นะคะการแคะจมูกการสั่งน้ำมูกอันนี้ต้องงดแน่นอนอยู่แล้วนะคะส่วนเรื่องอาหารโดยทั่วไปก็จะแนะนำเป็นอาหารอ่อนก่อนพอเลือดหยุดดีแล้วก็ทำตัวได้ตามปกติค่ะ ภาวะไซนัสอักเสบเฉียบพลันโดยทั่วไปที่ต้องผ่าตัดมักจะหายขาดในการผ่าตัดครั้งเดียว